โอ้โห สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่สวนพี่แก้วนะคะ พาชมดอกทุเรียนนะคะ ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ ดอกทุเรียนจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ก็เห็นไอ้ที่บาน มาก็ออกมา
อันนี้เป็นลำต้นของทุเรียนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ หน้าตาแบบนี้ แข็งแรงมากเลยนะคะ อันนี้ทุเรียนสวนของพี่แก้วของเรานะคะ พี่แก้วอยู่ทุ่งเพนเนาะ วันนี้พี่กบก็มาทำคลิปด้วย เอาอาหารพืชมาส่งด้วยนะคะ อยู่ทางโน้นกันนะคะ ส่วนบีก็พาชม ต้นทุเรียนนะคะ ออกดอกแล้วนะคะ
อ๋ออันนี้สองรอบนะ นี่คือคือต้นสาว
โอ้ยได้จับดอกทุเรียนนะเออ นะคะ
สามร้อย
ออกมาเยอะมากนะคะ ต้องเอาออกหน่อยนะคะ มันจะเยอะไปนะ นี่นะคะ พาชมนะคะ ต้นเดียวนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ต้น เล็กของพี่แก้วนะคะ ข้างบนยังมีอีกนะคะอุ้ย นี่นะคะ มาส่งอาหารพืชให้พี่แก้วนะคะ หลายครั้งแล้วนะคะ ก็เห็น มีดอกนะคะ หลายต้นเลยนะคะ แต่พาชม ต้นนี้ต้นเดียวนะ อืม นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ดอกทุเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ดอกทุเรียนเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เขายังไม่ได้บานนะ แค่เป็น มาอ่าเป็นคล้ายๆ มะเขือพวงนะคะ เป็นประมาณนี้ ถ้าอีกต่อไปก็จะเป็นดอกกลิ่นหอมมีลูกออกไปแบบนี้นะคะ ตอนแรกก็ต้องเป็นเม็ดมะเขือพวงแบบนี้ไปก่อนนะคะ ให้ชมนะคะ โอ้ยมันจะเป็นเกือบสองร้อยเลยนะต้นนี้เล็กๆเองนะ นี่นี่นี่สองร้อยลูกเลยนะ <laughs> ฝั่งนู้นพี่กบก็ทำคลิปอยู่นะคะ สวัสดีนะคะ ทักทายกันได้นะคะ เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ลมแรงนะคะ แล้วก็บางที่ก็อาจจะฝน ตกนะคะ แต่ทางนี้ก็ลมแรงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้บีถ่ายคลิปอยู่ที่สวนพี่แก้วนะคะ ทุ่งเพนนะคะ คือออกดอกแล้วนะคะ ก็พาชมนะคะ ทุเรียนออกดอกเป็นยังไงนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าตรงนี้เป็นดอกแล้วนะคะ ออกดอก ดอกจริงๆก็จะเป็นดอกแบบนี้เลยนะคะ มันบานเนาะ ก็จะเป็นลูกใหญ่ๆที่เป็นหนามแบบนี้ให้เรากินนะคะ อันนี้เขาเรียกมะเขือพวงนะคะ นี่นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ รอชมคลิปตอนต่อไปนะ เดี๋ยวจะถ่ายเรื่อยๆนะคะ ถ้าสวนใครนะคะ มีดอกมีลูกมีผลออกมายังไงนะคะ ก็จะทำคลิปเพิ่มๆคลิปเพิ่มให้นะคะ พาชม ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ ได้กลิ่นหอมนะคะ เกสรเขาหอมมากเลยนะคะ แล้วก็ลมปลิวเว้นๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลย นี่นะ ทุเรียนนะคะ เป็นลูกเป็นเม็ดแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ พี่เขามีความดีใจภูมิใจนะคะ เราก็ดีใจด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ของจริงนะคะ อุ้ยทำไมมันสวยแบบนี้เนาะ อันนี้พาชมนะคะ พาชมดอกทุเรียนนะคะ นี่นะออกดอกแล้วนะคะ อยู่ทุ่งเพนนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมนะคะ ทักทายกันได้เป็นยังไงคะ เสียงชัดเจนไหม ของพี่ออกดอกหรือยังคะ เป็นยังไงบ้างทางนู้น คอมเมนต์ได้นะคะ นี่นะคะ บีก็พาชมแบบนี้เนาะ ให้เห็นให้ชมกันนะคะ บางสวนก็อาจจะสวยงามกว่านี้นะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ชาวสวนของเรา นี่ นี่นะคะแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บีก็ขอ ยุติคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ให้พาชมเพียงเท่านี้เนาะ จริงๆมันก็มีหลายต้นนะคะ แต่เดินไปทางนู้นเนาะ ส่วนพี่กบก็ไปทำคลิปนะทางนู้นนะคะ รอชมคลิปกับพี่กบได้นะคะ นี่นะคะ อ่าคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ